มา10 ครั้ง เริ่มให้โดนมือเริ่มปึ๊บ หนึ่งสองบอกให้อย่าให้โดนมือ เริ่มใหม่
นิดเดียว
หนึ่งสองต่อเนื่องสามสี่ต่อเนื่องห้าหกเจ็ดแปดเก้า10เปลี่ยนหน้าที่กัน ยืนตรงนั้นแหละยกแขนมาอย่างเดียวขวาเริ่ม
หมด
เขย่งเท้ายกสูงๆยืนใกล้ๆยกสูงๆ
ไม่รู้เหมือนกัน
เริ่ม
เมา
หนึ่งสองสาม
ไฟไม่ติดวะ
สี่ ห้าอ้อมมือ เตะอ้อม หก ออกแรงสิ
โอ้โหโคตรมืดเลยกู
เริ่มใหม่หนึ่ง
รอบเดียวเอง
ทำให้มันดีๆได้ไหมที่ไม่ ถอยไปข้างหลังจะเตะหัวเขายังไงถอยไปข้างหลังให้ยืนนิ่งๆสิ แล้วถอยหลังเตะหัวเขาได้เหรอทำไม
ไปครับ
เก่งท้องหน่อยสิ ยก ต่อเนื่อง ถูก หก แปด
ความลับดิว
เปลี่ยน ขาซ้าย
เวลาของวัน
ต่อเนื่องนะทำต่อเนื่องนะอีกไซด์เอาไซด์นะ เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ยก หก แปด 10เปลี่ยนกันเปลี่ยนที่กัน ขาซ้ายเข้าไปใกล้ๆเลยเข้าไปใกล้ๆเลยเน้นยกขาอ้อม ยกอ้อมไม่ใช่ถอยหลังมาถอยหลังมาอ้อมเนี่ย อ้อมแขนเขา เริ่ม ยกขาขาตึงๆเริ่มใหม่หนึ่ง หนึ่งไม่เห็นอ้อมเลยจะถอยหลังไปไหนยกมานี่ขามานี่ เขย่งเท้า เขย่งเท้าอ้อมเห็นไหมอ้อมมือวาง เขย่งเท้า อ้อมมือวางออกแรงยกขาหน่อยขายังสูงเลยเห็นไหมออกแรงหน่อยพี่ ออกแรงยก ออกแรง สี่ ห้าเดี๋ยวเอามือขึ้นมาสูง เจ็ด แล้วถอยหลังไปไหน ต่อสองที10มาเป็นหน้าที่กัน ขาขวา เริ่ม เดี๋ยวสูงหน่อยสูง เริ่ม หนึ่งขาตึง สามสี่ห้าขาตึง เจ็ดแปดที่กระโดดถอยหลังไปไหน เอาไหมยกข้างในได้ไหม เอาขาไปแถวนี้เลยเริ่ม หนึ่งสองเข้าข้างในสามสี่ต่อห้าถูกถูกเจ็ดแปด เปลี่ยนหน้าที่กันเตะเข้าไปข้างในขาขวายกมา ยก ขาขวา ยกขวา ปึ๊บ ข้างในยกขาขึ้นมา อยู่ข้างในทิมมันลงมาอีกอยู่ข้างในแบบนี้อ้อมนี้ เริ่มปึ๊บ 1 2ถูกต้อง3นั่นแหละถูก4ถูกต้อง5เข้าไปข้างใน6 7เข้าไปข้างใน8 9 10เข้าไปข้างในเนี่ยไม่ใช่ถอยออกมาข้างนอก ยิ่งถอยมันก็ยิ่งเตี้ยเข้าใจไหม เป็นขา ข้าง ถอยยื่นมือ เข้ามาข้างในนะยกเข้าข้างในเนี่ย
ก้นหูตัวหลังจากนั้น
เริ่ม
อ่านมา
1 2
ไม่รู้จะสถาน
4 5ถูกข้างใน6 7 8 9 10 เปลี่ยน
ไม่แต่อันนี้ มันเกินไปจริง แต่หนูว่ารับไม่ได้นะ
ยกข้างในขาซ้าย
แต่ถือว่าพี่มีความอดทนสูง
ซ้าย
ไม่เรารับมาหลาย
มาก
เริ่มซ้าย
หลายครั้งแล้วไงแบบผู้หญิงมันเยอะอะมึงกู
ซ้าย
เออ
ก็รัวสิบอกเลือกอีไดก่อนค่ะเด้อ
เริ่ม 1 สูงสูง
คือแต่ละคนอะมันแบบ
ไม่แต่กับอีคนที่คุยที่เป็นแกไปดูแบบก็เกิน
3 4 ทีมยกมือขึ้นสูง เริ่มใหม่
ถ้าเป็นฉันนะฉันก็ประกาศเหมือนกันเลย
เริ่ม
แล้วมันยังบอกว่า
1 2 เข้าไปข้างในเริ่มใหม่
พี่ท็อปก็ชอบพูดแบบเนี้ยเข้าข้างอ่ะเที่ยวโคตรเกลียด
บอกให้เตะข้างใน รู้จักข้างในไหม
ที่ฉันไหนเล่านะ
แล้วจะถอยไปไหนอะไอตอนให้เตะไม่ถอย
ฉันบอกว่าเออเธอทำนองนี้ เออ
เริ่ม
ไม่เข้าข้างกันไปวะก็คิดว่ามันไม่มีอะไรอย่างนี้แล้วมันก็จะได้เลิกกับกู
เตะหัวยกข้างใน
ย้อนไอ้ชอบ
เรื่องของกู
ยกข้างนอกได้ไงอะ
แต่ละนะตอนไปขอนแก่นอ่ะ ที่มันเครียดกับฉันอ่ะว่าฉันไปคุยกับเอ็มอ่ะอยู่หน้าห้องน้ำอ่ะย่าไอ้ชอบอ่ะไอ้น้องไปมอง
งาน ต่อไปยิน footwork
เนาะตอนนั้นก็
ตอนนั้นอ่ะฉัน
ทีม
สะใจ
ก็เลยด่า
footwork
เลยเนาะ
พี่ท็อปเป็นพวกพี่ท็อป
นะหนึ่งคนบุกขาหน้าขาขวาถอยถอย
ไอ้ท็อปงงเลยนะ
พี่ไปฝึกงานได้อะไรได้คอนเทนต์
footwork ปึ๊บ ขึ้นขึ้นเตะขึ้น
ทายสมือ ทุกชั่วโมง
ขาหน้าหรือเปล่า บอกเตะขาหน้า เอาไป ลบลบ เตะขึ้น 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 ลบเร็วๆสิ
อยู่ห้องนี้ไม่มีอะไร
ขึ้น
อยู่คนเดียว
ขึ้นทำสลับไปเรื่อยๆ ยิงกัดปิด ถอยทีมบุก
ก็ฝากกันแบบคือดีแล้วที่พี่ไปหาทำงานมันเหงาก็จริงแต่ว่ามันไม่เหงาเหมือนเราเราอยู่ห้องคนเดียว
คืนเลย หลบดีๆได้ไหมมันได้อะไรเนี่ย
ก็รู้สึกเหงาช่วงนี้แกก็ไม่มีเวลาก็อยู่ด้วยกัน
ฮะมันได้อะไร มันเตะได้หรือเปล่า
หน่อยอยู่นะพยายามแบบ
แล้วทำไปเพื่ออะไร
เออผู้ใหญ่หน่อยว่าอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้ดีเวลาหลบเนี่ย
ก็ขออยู่แค่ไหนไม่เป็น เออฉันลืมเล่าเลยค่ะน้าฉันอ่ะก็หายไปเลยนะบอลนะ
ยิงใกล้ๆยิงใกล้ๆ หลบแค่ไม่โดนเตะพอ
เออฉันว่าจะถาม
แกหายไปเลย
หายไปไหน
ก็คือแบบไม่ติดต่อแกก็น่าจะ
แต่แก
หลบแค่ไม่โดน
แก
ก็อยู่ที่บ้านหรือ
เตะพอ
อยู่นางรองแต่ไม่เคยเจอแกนะ แบบรับทำงานแบบเวลาไปทำงานแกก็ไม่เข้าไปรับ
ที
เอ้าหมายถึงว่าตอนนี้แกแยกกันอยู่กับแม่
ไม่หมายถึงนาบอลไม่ใช่นาอามน้าที่ส่งฉันเรียนหนึ่งเออ
อ๋อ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 
มือนแกก็ส่องติดตามชีวิตฉันเรื่อยๆนั่นแหละ
ฟิว
จังหวะสองเนี่ยขาลงพื้น
ตาแบบว่าพอแต่ฉันอะ
ถ่ายคลิปบิดเสื้อให้หน่อยครับ
เริ่มชะล่าใจไงไม่คิดว่าแกจะส่อง
จังหวะสองถีบขาไปหน้า
ถ่ายคลิปบิดเสื้อให้หน่อยไปดูที่ไหน
แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ฉันลง story กับไอ้ท็อป เหมือนแกก็เห็นแล้วแกก็หาย
ไหนก็ได้
สรุปแกจะให้ฉันไม่มี
เป็นการ
เอาเกียร์มาข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวนะครับ
แฟนตลอดชีวิตก็ไม่ได้
เริ่ม
12 รอบนะครับ
ไม่แต่เขาก็ส่งไงแต่ฉัน
มากระโดง ลองหมดเลยวะ
สองที
คือ
โอ้โห
ทำงาน
ไม่มีน้ำผสมครับ
เตะขาออกด้วย
ไม่อยากบอกเลยสาวปูไปทำมาวัน
เกลือแร่ โอ้โห
ตาลแต่มันเลิศจริงนะแต่
ไม่ยกแค่เข่า
เวลาที่จะเก็บได้
ยกเข่ามันเตะได้เหรอ
อยากอะไรดิ
ยกไปตัวเลยไม่ได้เหรอ
มันเป็นเงิน มันไม่ใช่เงินที่เราทำมาหากินเพื่อตัวเองนะเข้าใจไหม
ยกตัวเลยไม่ได้เหรอ ยกเข่าเขาทำไมอ่ะ ยกขึ้นมาไปตัวเลยแค่ยกเข่าเอาไหม
จะรั่วเลย
ไปตรงหลุมมันก็ดู
เห็นไหมได้อะไรเอาตัวมาข้างหน้ามันได้อะไร
ไม่ไร
บอกให้เน้นยกขาไม่ใช่เหรอยกขาไปไม่ใช่เหรอ
ไม่ออกไปถึงได้
สำเร็จรู้ร่วง
ไม่ใช่ฝึกยกขาหน้าง่ายๆอย่างนั้นเนี่ย
ยัง
เอาไหม
ส่งเลยจ้า
มีคลิป12 รอบ
ยกไม่ได้ก็เตะไม่ได้อ่ะ
จบแล้วเหรอ เย้เก่ง 12เหรอ ปาดคือเร็วเถอะว่าคือที่สองรอบ
ถูก ทำให้มันถูกท่าหน่อย
แกคุมหนึ่งได้กัน
ต่อ
แล้วเราถ่ายรูปก่อน
สองทีหรือเปล่า
อันนี้เขาถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปหาแนวปากกลางกล่องกัน
หลบดีๆทอย หลบให้มันดีกว่านี้ยืนปลายเท้าหลบไง หลบปกติเลยเหมือนที่ซ้อมคลาสซีอ่ะ
เออ
หลบปกติเลย
วิ่งคนเดียวตอน
ทำไปเรื่อย
กลางวันยังไงเนี่ย ฟิววิ่งคนเดียว
มันมืดมืดจะเลยโอ้
นี่แหละวิธีที่จะทำให้เราวิ่งเร็วฟิวไป
เออไปเลย
เตรียมการ แต่ไป
ไม่แต่เขาปิดประตูไว้ดิ
เราต้อง
พร้อม ยกขาให้มันดีนะเปิดตัวให้ดีนะ ยืนไกลไปหรือเปล่า
เอา มีไอจีไหมก็เล่นไอจี
เริ่ม
ตั้งรูปหล่อๆแน่ ห่วย
ถูก
ตั้งหูไม่ยังดู
ตั้งรูป
อย่ากางแขนบล็อก
ศูนย์หน่วย
แต่ละอย่างตั้งรูปแต่ละอย่างแบบ
ท้องไว้ บุกไป
โอ้กูจะบ้าตาย
บอกว่าอย่ากางแขน
เออดีแล้ว
แล้วลง story อะเอารูปเก่าๆตัวเองมาลงโอ้ยจดเลย
จังหวะสองกระแทกขาออก จังหวะสองถีบไปเลย
เออไม่เหมือนเลยดิ
ถูก
บักเพชรสวงได้เนี่ยอยู่กับบักเพชรมาก
เออ
ต่ำนะเข่าต่ำนะไม่ยกสูงนะ อย่ากางแขน
แล้วเมื่อนั้นเขาบอกว่า
แอดผู้หญิงให้พี่หน่อยเออผู้หญิงให้
บล็อกท้องดีๆไม่กาง
พี่ทำไม
พี่พี่อยาก
แขนผิด
ได้แต่ง
รับไหม
ไอ้ทำไมใบเนี่ยให้ใส่ชุดสวยจัง
กลัวพี่ปอแบบไม่รับพี่ตาลปอไม่รับ
ทำไมของผมมันได้แกมมี่โกลด์จ้ะ
พี่ว่าไม่ได้ตามพี่ เราเลย เอามาตัวนี่นั่น
เดี๋ยวก็ตอนนั้นสิ
ยังอยู่นางรองเป็นพยาบาล
ก็เยอะอยู่นะ
ไม่เยอะนะน้ำตาลอยู่ในช่วงอายุเรานะจะ
สองข้าง
ทีนี้เบากิ้วก็ยังรู้
เร่งแข่งไม่เร่งแข่งรุ่นอายุเราเด็กน่าจะพี่เราประมาณปีหนึ่งหรือ2
ต่อ
ปีเนี่ย
ขยับเข้ามากัน
เออ
ขยับไปรถ
ตาลไอจีชื่ออะไร
เริ่ม
แล้วสปอร์ต
ถูกขาไปสองทีดิซ้ายไม่ดีเลยนะ
เธอพิมพ์ภาษาอังกฤษเป็นไหม
ถูก
น้ำสับปอร์ต
ต่อยเข้าไปลึกๆจังหวะสอง
P O อะไรวะ POND เหรอ เออ
เล็งตัวดีๆเปิดเท้าเล็งตัวดีๆเปิดเท้าเล็งตัวดีๆอย่าเอาตัวไปข้างหน้าเลยนะ
นัทพรอะไร แก้วปะ
เห็นพี่ว่าเองเห็นวิ่งอยู่น้องกระหมู
เอาไปขาดิ ตัวไปข้างหน้ามันจะเตะต่อไงอ่ะมียกขาหน้าได้ไหมล่ะ
ถ้ามันวิ่ง ขอวิ่ง
เอ็นตัวมาดิ วางขาไง ยกขาหน้าดิ
สวัสดีค่ะ
ยกได้ไหม ยกได้ไหม ยกได้ไหม
หอด
ก็อย่าเอ็นตัวมาข้างหน้าสิ
ถึงประมาณ
วางดีมันก็ยกขาหน้าต่อได้ทำไม
เพื่ออยู่น้ำกันเอาออกมาปรึกษาเจ๊
มันก็ยกขาหน้าต่อได้
ฮัลโหลค่ะแม่สวัสดีค่ะ
มันบอกเรื่องแต่งงาน
มา เป็นการ
จ้า
ตัวหัว
ที่เสร็จ
ถอยเหมือนเดิมนะจังหวะสองเป็นจังหวะสองเป็นราวนะ
แม่มาอยู่แมนบอ
หนึ่งเปิดตัวสองเป็นราว
แม่มาอยู่แมนบอ
หนึ่งเปิดตัวสองเป็นราว มา
ข้าวยังคะ
เปิดทีตามที่เราคิด
แม่สบายดีบอกินข้าวยัง
หนึ่งสองครับ หนึ่งสองคืน ที่เข่าสูงดิ เอาขาไปก่อนแค่ตัวไปก่อนยิงใกล้ๆ
กินข้าวแล้วไปน่ะ
จังหวะสองเข้าไปด้วย ดูแค่หลบเขาไม่โดนเตะพอดูนะถอยไปถอยไป
แม่ค่ะมาถึงมาแมน มาถึงกับพากันมาแมน
มาเตะมา มาเตะมา นี่แค่นี้ครูไม่โดนเตะแล้ว หลบเลยค่ะนี่ขายาวขนาดนั้นเลยเตะถึงเหรอ
ค่ะ
ดูแค่ไม่โดนเตะพอเดี๋ยวหลบเรื่อยเปื่อย หลบเผื่อเตะด้วย ถอยบุก แค่ไม่โดนเตะพอ
ค่ะ
ดูเท้าเขาถูกต้องเนี่ยได้เตะต่อได้
กินเท้าอยู่ไหนเราไปเลี้ยงข้าวหน่อย
สะบัดราวดี ดีถูกเห็นว่าเกือบโดนหน้าแล้วเมื่อกี้นะ
ขอสอบนี่ละมันสอบได้ก็สอบเศร้า
ต่อ
ไม่รู้นี่พี่เพิ่งเสร็จ
ทำเอาใหม่ดิ
ไม่พักสักนิดเลยวิ่งมานวดอย่าง
แต่จังหวะแรกไม่ดีเลยบอกว่าอย่า เอาตัวไปก่อนเอาขาไป
เขาเก่งเยอะเดี๋ยวนี้
ราวขึ้น ยกถีบหนึ่งแล้วสองราว
อยากกินยังล่ะเดี๋ยวนี้อยากกินยัง
ทำไม ทำท่าให้มันถูกหน่อย ถีบ
สาวบอก
ร้านก็เลยโทรบอกคุณแม่ว่าถึงเมื่อก็เลยโทรบอกเด็ก
โทรไปอยู่มันบ่นี่โทรไปอยู่ไอ้มันไม่ติด
ไม่ติดตามแบบ
หน้าร้านไหน
บอกว่าหลบหลบให้มันดีๆไม่ใช่หลบเรื่อยเปื่อย
ไปไหม
หลบแล้วพร้อมเตะต่อดิ
แม่มาเด้อ
มันต้องเตะต่อได้เขาวางขาบุกเลยอันนี้เร็วขึ้นดูนะ
กินข้าวไหมการหลูดทางมาอีกการ
อันนี้เร็วขึ้นเขาวางขาเตะเลยบุกมา เห็นปะขาเห็นปะ
โอเคพี่ท็อปไปร้าน
บุกมา เนี่ยวางขาเตะเลยสิเห็นไหมครูวางขาไม่เตะเลย
ได้อันนี้เสร็จแล้ว
ช้า เอาไหม บุก เนี่ย บุก
บุกเลย
บุก
ลบ บุกต่อเลย
แล้วหลบ
อุ้ยยังไม่ได้ถ่ายต้นเลยต้นไปขึ้นเอาใหม่ไป
บอกให้วางขาเตะเลยหรือเปล่า เขาวางขาเตะเลย
ต้นไปเลยเอาใหม่ไป
เอาไหมถอยเข้ามา
ถึงตั้งแต่4 โมง
ตีการเปิด
ไอจีดุ้งชื่ออะไรวะ
ทีมบุก
เห็นว่าเขาเปลี่ยนชื่ออะไร
ทีมบุก เตะเฮ้ยขาเห็นไหมเตะ
วางเลยเขาวางแล้วลงเออขึ้นเลย
เตะ
ขึ้นเออ
เตะ
เห็นว่าเขาบอก
ต่อ
นี่มันชื่ออะไรแล้วก็บอก
เนี่ยขาเขาวางขายังไม่เตะเลย
อินสตาแกรม
เนี่ยไม่เตะอ่ะ เอาไหม
200 นี่อย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
เออเนี่ยแต่ละ
สองดอทเหรอ
ตึ้ม
เอา
ยืนบุกเวิร์ก
วางครับขึ้นเลยลูก
ไม่เตะตลอดเลย
เออ
ตึ้มอ่ะยืนเล่นอีกแล้ว
ทำไมมันบล็อกอีกเหรอนี่อ๋อหนึ่ง
อ่ะถูก
เอ้ย
ต่อ
ถอยเร็วๆด้วย
ศูนย์เนี่ย
ต่อที่
หนึ่ง
เขาวางขาแล้วไม่เตะเลย
จุด89หัวมาจาก
อืม
เขายังไม่ระวางขาเลยดูขาเขาด้วยสิมองขาเขาด้วยเปลี่ยนการ
วันเกิดเขาหรือเปล่า มันเกิดอย่าง เห็นยัง
เริ่ม
แต่ท้องวะ
อ๋อต่อ
ก็เห็นบอก
ตึ้ม ไป
เออเป็นแฟนอยู่แต่ตัวจริง
ไป
อัน
ไป
แต่เป็นคนของ
นี้โทรศัพท์ใคร
ไป
รอเลยสองคนผู้ใดรับมารายงานพี่ด้วย
ไป ไป
รับปุ๊บ
ไม่
ไป
รับ
รับไม่ต้องรายงานแต่แบบ
ไป
แอดเลยแอดเลย
แบบรูปมันไหมแบบว่าลงรูปประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไป เนี่ยช้าเห็นไหมจังหวะเตะก็ไม่ควรเตะ
ให้สองคนนี้ทำ challenge ใครรับก่อนรับไป 20
ช้ามากต่อ
เออรับไปเลย 100 บาทค่ะ
ตึ้ม ดีตึ้ม
ใครรับใครก่อน
ตึ้ม
กูก็บอกกูแซ่บว่ะ
ระหว่างโอ้ยแชทส่วนตัวด้วยประมาณแชทเดียว
ตึ้ม ตึ้ม ตึ้ม
ให้จริงนะนี่ให้จริงนะนี่
ตึ้ม
ค่ะขนม
ต่อ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเนี่ย
ต่อ ต่อ
ไม่ถ้ารับอ่ะคือพี่ไม่ได้พอรับปุ๊บส่งรูปที่มันลงอ่ะมาให้พี่หน่อยแล้วก็เองก็เลิกปลอมไปเลย
ต่อมา ไป นั่น กูดาวครับยืดเส้น
แล้วก็เอาเงินไปเลย100 บาท
ยืดตัวขึ้น
ว้าย
โอ้ยกูก็อยากเป็นคน